จะเกิดอะไรขึ้น หากมนุษย์สามารถเปลี่ยนโลหะให้เป็นทองคำได้ไม่สิ้นสุด และมีชีวิตที่เป็นอมตะ กุญแจสู่พลังอำนาจนี้ถูกซ่อนไว้ในวัตถุเพียงชิ้นเดียว ศิลานักปราชญ์ นานนับศตวรรษ ในห้องทดลองที่มืดสลัวและเต็มไปด้วยควัน เหล่านักเล่นแร่แปรธาตุอุทิศทั้งชีวิตเพื่อการสร้างศิลานักปราชญ์ พวกเขาเชื่อว่ามันคือสสารที่สมบูรณ์แบบที่สุด สามารถชำระล้างทุกสิ่งให้บริสุทธิ์ได้ ตำนานกล่าวว่าพลังของมันมีสองประการ หนึ่งคือการแปรธาตุเปลี่ยนโลหะสามัญอย่างตะกั่วให้กลายเป็นทองคำบริสุทธิ์ และสองคือการสร้างยาอายุวัฒนะ ที่มอบความเป็นอมตะและเยาว์วัยชั่วนิรันดร์ให้แก่ผู้ที่ได้ดื่มกิน และมีเรื่องเล่าของนิโคลัสเฟลมเมล นักคัดลอกหนังสือชาวฝรั่งเศสในศตวรรษที่ สิบสี่ ที่อ้างว่าได้ไขรหัสจากคัมภีร์โบราณ และสร้างศิลานักปราชญ์ได้สำเร็จทำให้เขากลายเป็นผู้มีทรัพย์สินมหาศาล และอาจบรรลุความเป็นอมตะ แต่เรื่องราวของเขาเป็นความจริงหรือเพียงแค่ตำนานที่ถูกแต่งขึ้น แม้ว่าศิลานักปราชญ์อาจเป็นเพียงความฝัน แต่การตามหาของพวกเขาได้วางรากฐานสำคัญให้กับวิชาเคมีและวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ บางทีทองคำที่แท้จริงอาจไม่ใช่โลหะ แต่คือความรู้ที่เกิดขึ้นในระหว่างการเดินทาง The HistoryMyth ชวนคุณขบคิด อะไรคือศิลานักปราชญ์ในชีวิตของคุณ